ประมาณโมง 40 โมง 50
ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศ ชีวิตคนชาวไร่ชาวนาชาวทุ่ง มาหาอยู่กับเรื่องที่แล้วครับเนี่ย นี่กับบรรยากาศ เอ้ย เบิ่งนะ นั่น นั่น แอ๊ดพากินพาแซ่บ
เหล้าขาวพี่น้อง
เหล้าขาว แต่ว่ามีสาปลาด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าหัง โอ้ บ่มีปัญญาสิเอา นี่ สาปลา <laughs> บ่มีปัญญาสิเอา บ่กล้าลง ย้านงูเหลือม <laughs> ป่ามันฮกโพดครับ บรรยากาศมันดีหลาย ครับ อันนี้ก็เลยมาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศมันลมดีนะครับพ่อนะ เมื่อผู้หล่าเบอร์แซ่บ เอายกโป้ ยกโป้ แซ่บบ่ นาน <laughs> นี่แหละครับ
เหล้าขาวบ่ทรยศผู้ใดเลย
ว่าเหล้าขาวนี่บ่ทรยศผู้ใดดอก แต่ว่าเหล้าขาวมันซื่อสัตย์
กินยามใดเมายามนั้น
ขนาดเอาเมียแต่งมาดีๆ แท้ๆ มันยังโกหกเขาได้เนาะ นี่แหละครับ อ่ะ โอ้ บรรยากาศดีเลยอยู่นี่ ขนาดอยู่ในขอนแก่นนี่ดี บรรยากาศดี ขนาดข้อยบ่อยากไปชัยภูมิละ <laughs> ข้อยเป็นคนชัยภูมินะครับเด้อ แอ๊ดพากินพาแซ่บ นี่แหละครับ มาหาเฮ็ดหาอยู่หากิน อยู่ขอนแก่นนี่แหละ ส่ำนี้แหละครับ ติดตามมาเด้อ แอ๊ดพากินพาแซ่บ